เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้มีประวัติของพระอาสีติมหาสาวก จะนำมาพูดคุยให้ท่านผู้รับชมและรับฟังได้ติดตามกันอีกวันหนึ่ง ท่านมีชื่อว่าพระมหาปันถกะเถระ มีเรื่องเล่าว่าในเมืองราชคฤห์ มีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง เมื่อเจริญวัยเป็นสาวแล้ว บิดามารดาป้องกันรักษาอย่างเข้มงวด ให้อยู่บนปราสาทชั้นที่7แต่ว่าธิดานั้นเป็นคนที่โลเลมีนิสัยไม่แน่นอนในผู้ชาย จึงได้เสียกับคนรับใช้ของตน ต่อมากลัวคนอื่นจะรู้จึงชวนกันหนีออกจากปราสาท ไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่คนไม่รู้จัก หลังจากนั้นภรรยาก็ตั้งครรภ์ เมื่อครรภ์แก่ใกล้จะคลอดจึงตกลงกับสามีว่าจะไปคลอดที่บ้านเดิม ส่วนสามีกลัวบิดามารดาลงโทษแต่ว่าขัดภรรยาไม่ได้ จึงอาสาว่าจะพาไป แต่ก็แกล้งทำเป็นผัดวันประกันพรุ่งว่าพรุ่งนี้ก่อนค่อยไป จนล่วงไปหลายวัน ภรรยาเห็นเช่นนั้นจึงรู้ถึงความประสงค์ของสามี ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน ภรรยาจึงสั่งคนผู้คุ้นเคยกันที่อยู่ในบ้านใกล้เคียงกัน ให้บอกเรื่องที่ตนไม่อยู่แก่สามี จากนั้นก็หนีออกจากเรือนเดินไปตามหนทาง พอถึงระหว่างทางก็คลอดบุตรเป็นชาย ส่วนสามีเมื่อกลับบ้านไม่เห็นภรรยา ก็สืบถามทราบว่าหนีกลับไปบ้านเดิม จึงออกติดตามไปทันในระหว่างทางพอดี แล้วก็พากันกลับมาอยู่ที่บ้านนั้นอีก และได้ตั้งชื่อทารกนั้นว่าปันถกะ การต่อมาก็คลอดบุตรโดยทำนองนั้นอีก จึงตั้งชื่อว่าจูลปันถกะ เพราะเกิดทีหลัง ตั้งชื่อบุตรคนแรกว่ามหาปันถกะ เพราะเกิดก่อน เมื่อมหาปันถกะเติบโตแล้ว ไปเล่นกับเด็กเพื่อนบ้านด้วยกัน ได้ยินเด็กพวกนั้นเรียกปู่ตาย่ายาย ส่วนตนไม่มีคนเช่นนั้นจะเรียกจึงไปถามมารดาว่า แม่ครับ เด็กๆพวกอื่นเขาเรียกคนสูงอายุว่าตาบ้างยายบ้าง ญาติของเราในที่นี้ไม่มีบ้างหรือ มารดาของท่านก็ตอบว่าลูกเอ้ย ญาติของเจ้าในที่นี้ไม่มีหรอก แต่ว่าตาของลูกชื่อว่าธนเศรษฐีอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ที่เมืองนั้นญาติของเรามีมากมาย ลูกจึงถามต่อไปว่า แล้วทำไมแม่ไม่พาไปอยู่ในเมืองราชคฤห์นั้นเล่า มารดาไม่บอกความจริงแก่ลูก จึงรบเร้าต่างๆนานา ลูกก็ถามอยู่บ่อยครั้งจนเกิดความรำคาญ จากนั้นก็ปรึกษากับสามีว่า จะพาลูกของเราทั้งสอง ไปเมืองราชคฤห์ ทีนี้พอไปถึงเมืองราชคฤห์ ก็พักอาศัยอยู่ที่ศาลาหลังหนึ่งใกล้ประตูเมือง จากนั้นก็ให้คนไปบอกธนเศรษฐีผู้เป็นบิดา พอบิดารู้ว่าลูกสาวพาหลานชายสองคนมาเยี่ยม ธนเศรษฐีมีความแค้นยังไม่หาย จึงบอกกับคนที่มาส่งข่าวว่า สองผัวเมียนี้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าเลย ถ้าต้องการอะไรก็จงถือเอาไปเลี้ยงชีวิตเถิด แต่จงส่งหลานทั้งสองมาให้ฉัน ฉันจะเลี้ยงดูเอง สองสามีภรรยาก็ถือเอาทรัพย์แต่พอสมควร จากนั้นก็กลับไปอยู่ที่บ้านเดิม ส่วนเด็กทั้งสองก็อยู่ที่บ้านของธนเศรษฐีผู้เป็นตา จนเจริญวัยขึ้น มหาปันถกะเมื่อเจริญวัย ได้ไปฟังเทศน์กับตาในสำนักของพระบรมศาสดา ที่พระเวฬุวันมหาวิหารเป็นประจำ ครั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส ใกล้จะบวช จึงขออนุญาตตา ตาก็อนุญาตให้บวช พระศาสดาจึงตรัสรับสั่งภิกษุรูปหนึ่งให้จัดการบรรพชาเป็นสามเณร และเมื่ออายุครบ 20 ปีแล้วก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เล่าเรียนพระธรรมคำสอนได้มาก เป็นผู้ไม่ประมาทบำเพ็ญเพียรในวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านพระมหาปันถกะสำเร็จกิจแห่งพรหมจรรย์แล้ว จึงคิดว่าสมควรจะรับภาระธุระทางศาสนา จึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลอาสาจะรับหน้าที่เป็นภัตตุเทศก็คือผู้จัดแจงภัต พระองค์ก็ทรงอนุมัติ แล้วประทานตำแหน่งนั้นให้แก่ท่าน ท่านได้ทำงานในหน้าที่นั้นเรียบร้อยเป็นอย่างดี อันหนึ่งท่านพระมหาปันถกะนั้นเป็นผู้อันพระศาสดาทรงยกย่องว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เจริญภาวนา เมื่อท่านดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน นี่เป็นประวัติของท่านพระมหาปันถกะเถระ ธรรมะสวัสดี